ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยต้องเคยเจอปัญหานี้แน่นอนนะครับคัทเอาท์เนี่ยในส่วนของฟิวส์นะครับจะขาดบ่อยมากกรณีที่เราใช้ไฟเยอะไฟไม่พอ หรือไฟช็อตฟิวส์ในส่วนนี้จะขาดทันทีนะครับคือการตัดไฟนั่นเองนะครับเวลาเราเจอปัญหาตัวนี้นะครับถ้าร้านค้ามันอยู่ไกลร้านค้าไม่เปิด หรือกลางคืนเนี่ยเราจะมีวิธีในการแก้อย่างไรนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราทำการเตรียมสายไฟมาครับสายไฟตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายไฟทั่วไปที่เราใช้งานกันนะครับหลังจากที่เราเตรียมมาแล้วนะครับให้เราทำการตัดความยาวให้มันยาวกว่าตัวฟิวส์นิดนึงนะครับแล้วก็ดัดเป็นรูปตัว S แบบนี้นะครับเราจะใช้แทนเจ้าตัวฟิวส์เก่านะครับเราจะทำการใส่แทนเข้าไปนะครับวิธีในการใส่นะครับให้เราทำการเอาคัทเอาท์ลงให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่แทนฟิวส์เข้าไปเลยนะครับ วิธีนี้เนี่ยใช้งานได้เหมือนกันนะครับกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับถ้าเราหาซื้อชุดฟิวส์หาซื้อฟิวส์ได้แล้วนะครับให้เราทำการนำกลับมาเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเพราะถ้าหากเราใช้ตัวนี้ไปตลอดหรือว่าเราเปลี่ยนใส่ทั้งสองข้างเนี่ยกรณีที่เกิดไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรนะครับฟิวส์เนี่ยจะเป็นตัวตัดไฟให้เรานะครับแต่กรณีที่เราใส่ตัวนี้ทั้งสองข้างไปแล้วนะครับคัทเอาท์ของเราเนี่ยจะตัดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอย้ำว่าใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ